สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็อาจจะเน้นในเรื่องแนวทางการทำสวนทุเรียนแล้วก็ การดูแลทุเรียน ในขณะที่กำลังให้ลูก ก็อายุประมาณสองเดือนกว่า อายุของลูกนะครับ ซึ่งพอดีมาเจอหน้าฝนพอดีเลยฤดูฝน ในช่วงฝนกระหน่ำหนักประมาณ สองถึงสาม วันหรือ ห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์อย่างของผมแปลงนี้โดนฝนมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆถ้าตามสภาพปกติของผมก็ ทุเรียนผมจะใบเยอะมากสวยงามมาก แต่ไม่ใช่ไม่มีลูกนะครับลูกก็เต็มต้นอยู่เพราะว่า ใบของเขาอ่ะจะปิดโคนหมดเลยจะปิดรอบโคนหมดอย่างที่ท่านเห็นนะครับ อย่างตรงนี้เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็คือ นอกจากเราจะ ใช้ยาที่เป็นตระกูลของฟอสฟอรัสแอซิด มาฉีดลงดินฉีดลงโคน แล้วก็ฉีดรักษาบนต้นลำต้นแล้วก็ลูกเพื่อเป็นการล้างเชื้อราที่มากับฝนมากับความอับชื้นนะครับ ซึ่งสวนของผมนี่ความร้อนสูงสูงมากแล้วก็เป็นเป็นทุเรียนที่พุ่มหนาแน่นทึบมาก เพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่างไปพร้อมกัน เนื่องจาก นอกจากฉีดลงดินแล้วก็ยังต้องฉีด ล้างลูกล้างลำต้นด้วยนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็น ก็คือ มันก็เป็นยาตระกูล เรียกว่ากรดฟลอนิกพลัส แต่ของผมนั้น ผมมีวิธีที่ผมดูแลมาอย่างต่อเนื่องก็คือวิธีการ ของป่าแสวงการเกษตรจันทบุรีซึ่งเป็นการฝังซอมบี้ เพื่อกระตุ้น การออกรากแตกยอด รวมจนกระทั่งมาถึงเวลาที่เราทำดอกทำผลก็ใช้ซอมบี้ขั้วเหนียวเป็นการ กระตุ้นและเป็นการล้างสารแพคโคที่เราฉีดไป ซึ่งก็ช่วยได้ มากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งจะทำให้รากเขาเดิน ยอดเดินมากเพราะฉะนั้นทุเรียนของผมจะสมบูรณ์มากในเรื่องของใบนะครับแต่ใบคลุมดินหมดเลย แต่นี่ที่ท่านเห็นนี่คือ นอกจากที่ทำตามขั้นต้นที่ผมพูดถึงแล้วเรายังต้องมีการเปิดโคน เปิดกิ่งล่างครับเปิดกิ่งล่างถ้าในกรณีอย่างของผมนะ ในกรณีที่เป็นทุเรียนที่ ยอดยาวใบเยอะแบบนี้เราจำเป็นต้องเปิดเปิดโคนล่าง อย่างน้อยกิ่งล่างให้โปร่งให้แสงเข้านะครับเพราะว่าต้องการให้แสงเข้าไปช่วย เผาผลาญความชื้น บนผืนดินบน รากฝอยรากแขนงของต้นทุเรียนแล้วก็ลำต้นโคนต้นเพื่อให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกด้วยนะครับ คือผมจะเปรียบเห็นในที่สวนของผมที่ แม่สอด ส่วนที่แม่สอดอ่ะจะลมโยกมากลมโกรกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอาการนี้จะไม่มีเลยนะครับแต่ที่นี่มันอับชื้นมาก เพราะระดับน้ำทะเลก็ต่ำด้วยที่ท่าสองยางนี่ ที่นี่รู้สึกว่าระดับน้ำทะเลจะประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่แม่สอดนู่นระดับ เจ็ดแปดร้อย เลย และยิ่งพบพระยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่เลยนะครับ ก็นี่คือ เหตุและผลของการ ทำสวนทุเรียน เรียกว่ามือใหม่เหมือนกันนะครับมือใหม่แต่ว่าศึกษาไปเรื่อย แต่เป็นการบันทึกเทปไว้เพื่อเตือนความจำแต่ก็เอามาแชร์ไว้เพื่อทุกท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาค้นพบหรือว่ามาเจอ จะได้เก็บเป็นประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่หาก กรณีใดหรือคำพูดใดที่มันเกินเลยความจริงไปสำหรับท่านผู้รู้ทุกท่าน ผมก็ต้องกราบขออภัยสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้มีความรู้อะไรช่ำชองมากมายซึ่ง ทำไปปฏิบัติไปศึกษาไปแล้วก็ รับฟังคำแนะนำของ ผู้รู้ของอาจารย์ทุกท่านต่อไป เพียงแต่ว่าส่วนของผมเนี่ยจะยืนหยัด ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ป่าแสวงการเกษตรจันทบุรีเป็นหลักเท่านั้นเอง แต่อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งไหน ที่มันเกินเราก็ลดลง แต่สิ่งที่เนี่ยมันขาดเราก็เติมไป ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เสียหาย หรือไม่ได้สิ่งที่ จะจะเป็นการ ที่ว่าไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับการเรียนรู้ย่อมไม่มีวันจบเหมือนที่เขาบอกว่าทำทุเรียนเรียนทั้งปี มันจริงครับ เนี่ยอย่างของผมบางอย่างก็ต้องคิดค้นเอาเองศึกษาเอาเองในเมื่อ ใต้โคนมันอับจนกระทั่งใบในร่วงเนี่ยเราก็ต้องมีการ มีการตัดกิ่งล่าง เพื่อเปิดกิ่งล่างให้แสงเข้า เนี่ยในกรณีอย่างนี้แสงเข้าแล้วนะครับ ทำให้เราเห็นถึง เรื่องราวของการทำสวนทุเรียนที่ ไม่มีศาสตร์และศิลป์ที่ใครเรียนจบเลย ต่างคนก็ต่างศึกษา ผู้รู้ก็ยังศึกษาในปีพศใหม่ซึ่งการเวลามันเปลี่ยนภูมิประเทศภูมิอากาศต่างๆนานาก็เหมือนเหมือนกัน ทั่วประเทศไทยของเราซึ่งแบบนี้ปลูกได้ทั่วประเทศแล้วแล้วก็ ทั่วทุกภูมิภาคด้วยของเอเชียก็ปลูกกันได้หมดแล้วประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ปลูกกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เรียนรู้ไม่มีวันจบ คำว่าทุเรียนเรียนทั้งปี ไม่ใช่สิ่งที่เกินจริง มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและชัดเจนมากนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่า ระหว่างต้นที่ผมยังไม่ได้แต่งกิ่ง มันจะคลุมอย่างนี้หมดเลย แล้วก็จะมืด นะครับ ผิดกับต้นที่ผมแต่งไว้ พอเราแต่งแล้วแสงแดดจะเข้าหมดแล้วนะครับ ถ้าจะเห็นว่าแสงแดดเข้าหมดแล้ว แต่ต้นไหนที่เรายังไม่ได้แต่งอาจจะมืด จะมืดหมดเลย ความอับชื้น ความชื้นสูง จะทำให้เกิดเชื้อรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟทอปธอราเกิดขึ้นได้ไวมาก นี่ฝนตกมาเกือบหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เข้ามาดู ชัดเจน เนื่องจากเข้ามาทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็น อาการขั้วหลุดขั้วเน่ามีแล้วนะครับ ตรงนี้ มีให้เห็นแล้ว นี่คือสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยว ต่อไปมีคลิปอะไรที่ดีๆใหม่ๆ เกี่ยวกับ พืชผลการเกษตร ผลผลิตการเกษตรต่างๆนานา เดี๋ยวผมจะ นำมาลงช่องนี้ไว้ ฝาก กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง สรรชัย ฉิมพะวงศ์อาว์ติ่ง